สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อเพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ พระโสดาบันนะคะ ยังมีความอยากรวยอยู่หรือไม่นะคะ เสด็จพ่อเพชรเนี่ย ทรงเคยสอนพี่มินไว้นะคะ ในคำถามนี้นะคะ ว่าท่านมีความอยากรวยนะคะ แต่ว่าไม่ทรมานนะคะ แล้วก็ไม่ได้ดิ้นรนนะคะ ไม่มีความทะเยอทะยานในน้ำหนักจิตของความทะเยอทะยานที่เท่ากับปุถุชนนะคะ ดังนั้นเนี่ยความอยากของท่านเนี่ยมันไม่มันไม่ล่วงล้ำเข้าสู่ความอยากที่นำพาให้ไปอบายภูมินะคะ ความอยากที่มากเกินไปอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเพิ่มนิสัยวาสนาของจิตใจที่เป็นเปรตใช่ไหมคะ ตัวโลภะอย่างเงี้ยนะคะ คือความอยากของพระโสดาบันมีความอยากรักโลภโกรธหลงนะคะ เหมือนปุถุชน เอ๊ะ คือเขาจะเรียกว่าเหมือนปุถุชนมันก็ไม่ได้ เพราะน้ำหนัก น้ำหนักของกิเลสของพระโสดาบันเนี่ยจะไม่เท่ากับปุถุชน อย่างเรื่องกามราคะอย่างไรก็ไม่เท่ากับปุถุชน นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันถูกเฉือนไปเยอะกิเลสมันถูกเบาบางลงไปเยอะนะคะ เวลาที่อยากทะเยอทะยานนะคะ ในในความอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ พระโสดาบันจะเบามากเลยนะคะ เรารู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยคือท่านดวงตาเห็นธรรมของท่านเนี่ยคือท่านเห็นว่า ทุกๆอย่างเนี่ยเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย มีเหตุก็มีผลนะคะ เมื่อเข้าใจถึงจุดๆนี้เนี่ยเวลาที่เราพูดกันเนี่ยมันดูไม่ลึกซึ้งชัดเจนนะคะ แต่เวลาที่เป็นสภาพของนามธรรมที่เข้าใจเรื่องของเหตุปัจจัยเนี่ยนะคะ มันจะเข้าใจแล้วก็ไม่ดิ้นรนไม่อิจฉาริษยา พระโสดาบันถึงไม่มีความอิจฉาริษยานะคะ ถึงมีความเปรียบเทียบก็อาจจะเปรียบเทียบแต่ว่าไม่ทำให้จิตใจของตนเองเป็นเป็นอกุศลทุรนทุราย เวลาที่รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจ หรือรู้สึกแบบเหมือนกับขุ่นมัวมากเกินไปอะไรเงี้ย เวลาที่รู้สึกว่าเออคนอื่นมีมากกว่าและท่านไม่มีนะคะ เพราะว่าตัวความสุขในจิตใจนะคะตัวความสุขในจิตใจของท่านเนี่ยมั่นคงแล้ว มันมีมันมีความมันมีทั้งสติสมาธิปัญญาอยู่ในนั้น นะคะ แล้วก็เรื่องของความเป็นตัวเราตัวเขาใน ในความเข้าใจของท่านนะคะ ความเป็นเราเป็นเขาในรูปนามขันธ์ห้าในความคิดเห็นของท่านเนี่ย ท่านท่านรู้แจ้งแล้วนะ ณ ตรงนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันจึงทำให้ความทุกข์ของท่านเนี่ยนะคะ ความทุกข์ของความเป็นเราเป็นเขาของท่านเนี่ยมันน้อยลงกว่าปุถุชนมากนะคะ ตรงเนี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะถามว่าอยากรวยไหม ท่านก็อาจจะอยากปรารถนานะว่าเออถ้ามีเงินมากกว่านี้จะได้ทำทานมากกว่านี้ แต่ถามว่าทุกข์ร้อนไหม ไม่เป็นไรนะคะ ก็เหตุปัจจัยมันมีเท่านี้ ก็ต้องเท่านี้นะคะ แล้วก็ทำกุศลอย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ได้ต้องเกี่ยวกับเรื่องใช้เงินใช้ทองเนี่ย พระโสดาบันก็จะคิดแค่นี้นะคะ ก็คืออย่างนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วจากนั้นพอมีสติปุ๊บเนี่ยก็วางความอยากได้นะคะ ไม่ไม่ทุรนทุรายอะไรนะคะ ต่อต่อตราบ ต่อให้พระโสดาบันยังเป็นพ่อค้าแม่ค้า พ่อค้าแม่ขายนะคะ ยังเป็นพระโสดาบันฆราวาสอะไรแบบเนี้ย ก็ทำมาหากินก็อยากจะเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจ แต่ท่านก็ไม่ได้เอ่อแบบเหมือนกับไขว่คว้าหรือจะต้องกลเกมกลโกงเอารัดเอาเปรียบในธุรกิจอย่างเงี้ยท่านจะไม่ทำนะคะ เพราะว่าธรรมะของท่านเนี่ยเหนือกว่าความอยากได้ในทางโลกโลก สม- สมบัติในทางโลกโลกในท่านเห็นความอนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ของสมบัติในทางโลกโลกเนี่ยมากกว่าปุถุชนนะคะ ดังนั้นเนี่ยท่านจึงจะไม่ได้ไขว่คว้าอะไรที่มันเป็นการปรุงแต่งแค่ของชั่วคราวที่ครอบครองได้ไม่ถึงร้อยปีแบบปุถุชนนะคะ พวกเรายังยึดติดในทรัพย์สมบัติกันมาก พวกเรายังยึดติดกับความมีความเป็นความเด่นความดัง ยศถาบรรดาศักดิ์อย่างเงี้ยพวกเรายังยังอยากได้พวกเนี้ยมากนะคะหรือว่าเวลาเห่อนะคะก็จะเห่อบางทีแล้วเราเห่อดาราที่แบบว่าโหฟุ้งเฟ้อชีวิตฟุ้งฟิ้งอย่างเงี้ยบางทีเราเห่อมากกว่าพระอริยบุคคลซะอีกนะคะเวลาเห็นเห็นแบบว่าโอ้โหแบบดาราดังๆอย่างเงี้ยใจเรามันจะฟูขึ้นมานะคะแต่บางทีเห็นพระอริยบุคคลมันไม่ฟูเท่าอย่างเงี้ยถ้าเป็นพระโสดาบันเนี่ยพระโสดาบันจะมีพระมีแต่พระอริยบุคคลเป็นไอดอลนะคะท่านจะไม่ค่อยสะเทือน เท่าไหร่นะคะกับชีวิตของปุถุชนที่ เป็นดาราเป็นนักร้องเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนเด่นคนดังคนที่ ทางโลกโลกให้การเคารพ มีหน้ามีตามีหน้ามีตาทางสังคมอย่างเงี้ยพระโสดาบันก็จะมองว่ามันก็เป็นเป็นแค่ของชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านก็จึงไม่ทะเยอทะยานมากอันนี้ก็จึงขอแบ่งปันเป็นธรรมทานไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะเผื่อว่าพวกเราจะได้มีพระโสดาบันนะคะคุณธรรมของพระโสดาบันเป็นไอดอลนะคะเพื่อเราจะได้มาตั้งจิตตั้งใจนะคะผลิตคุณธรรมนี้ให้เบ่งบานขึ้นในจิตใจของเรานะคะเผลอๆให้ได้ภายในชาตินี้ค่ะขอขอแบ่งปันไว้เป็นธรรมทานแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะใครชอบคลิปธรรมะแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วแล้วก็ทุกๆช่องทางพี่มินด้วยนะคะเป็นกำลังใจพี่มินด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ